สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ม
วันนี้เราพบกันใน
ครับผม
สองร้อยหกสิบ นะครับ แหมทำมา สองร้อยหกสิบ แล้วไม่น่าเชื่อเลย
ครับผม <laughs>
สัปดาห์ละหนึ่งนะครับ นับไปสัปดาห์ละหนึ่ง
อ่าฮะ
ก็มาอัปเดต
ก็
Market กันหลังจาก
กี่ปีอันนี้ สามปีสี่ปีนะตั้งเนาะ
สี่อ่ะ เออเออเออ
ตั้ง
ครับ ดีดีดี
เออเยี่ยมครับ
ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยได้ตังค์เท่าไหร่เลย
อืม
ทำไปงั้นแหละ
อืมครับผม
เอามา
อ่า
แต่จริงๆ จะว่าไปก็คือสถานการณ์ของตลาดหุ้นไทยมันก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ทำให้ system ใดๆเนี่ยมัน มันจะโอเคนะ เออ มันก็ยังอยู่ที่เดิมของมันอย่างนั้นนะครับ
อืม
คือไม่ขาดทุนลงไปครับ
อ่าใช่ครับ
เอามาดู เค ที กันนะครับ
อืม
เค ที เราสิบตัวเต็มนะครับ ตลาด Market ยังเป็นตลาดเปิดอยู่ ทุกตัวยังอยู่นะครับ
ครับผม
มีเสียวๆก็มี ไอ วี แอล กับ ที เอช จี นะครับ อืม ที่ส้มแล้ว
อ่า
ครับ
อืม
นอกนั้นไม่มีอะไร แต่จะบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
คุณก็
กลุ่มกลุ่มแบงก์มีกำลังนะ
อืม อ่า
ครับ
อ๋อมาอยู่ได้มีสองตัวที่เสียงเสียงส้มๆอยู่โอเค
ส้มไปสองตัว แต่ก็ส้มก็คืออยู่ไปนะไม่มีอะไร
อืม
แต่ถ้าแดงก็ออกครับ
อืม ครับ
ถือว่าไม่ตรงรอบกันนะครับ ไม่เป็นไร มามา ตลาดโลกนะครับ
อ่า
มีอะไรกันบ้าง โอ้ crypto ไม่ค่อยดีเลยคุณไหม
ดู
ภาพรวม crypto ก็แย่
ดูพอร์ตคุณเปล่าคุณตั้ง
ฮะ
พอร์ตมีอะไรไหมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
อ๋อ เดี๋ยวลืมดูพอร์ต ลืมไปได้ยังไง
อ่า
อ้าวมา พอร์ต เค ที นะครับ ก็อยู่ทุนๆนะครับเนี่ย
ครับผม
ไม่ได้ไปไหนเลยนะ สิบตัวเต็ม อยู่ที่ทุนนะครับ
สิบตัวเต็มเนาะ
ครับ แล้วก็สัปดาห์ที่แล้ว ไม่มี transaction นะครับ เอากดไม่ไป
ครับผม
เอาไม่เป็นไร นะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ครับอืม
เอ่ อ
สัปดาห์แล้วไม่มีอะไรนะครับผมอืม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับ เอาเรามาเข้าอัปเดตตลาด
มาดู
ตลาดโลกกันนะครับ คริปโตนี่
ต่างประเทศครับ อ่ะ
ก็แดงกันไป
crypto ก็ อ่าลงมาแดงๆแล้วนะครับ crypto
ครับครับ แดง ทีนี้ crypto ตอนนี้ มันจะมีอยู่สองฝั่งเลยนะคุณหมาย
อ่าเป็นไงครับ
ความเห็นของผมนะ อ่า บี ที ซี เนี่ย ถ้า บีที
อืม
ซี เนี่ยก็คืออยู่ที่ แนวต้าน ถ้าเป็น weekly เนี่ยคือเส้น ห้าสิบ weekly นะครับ
อืม
ถ้าเป็น daily คือเส้นสองร้อยพอดีเลย
โอ้โห
แล้วก็เรียกว่าแตะขนาดล่างด้วย
จุดเสียว
ครับ
ครับผม
จริงๆตำแหน่งนี้เนี่ยการล้างพอร์ตรอบที่แล้วลงมาเนี่ย ก็อยู่ในจุดที่
อืม
ไม่ใช่จุดขายนะ
อืม
อยู่เส้นสองร้อยนะครับแต่การที่มัน คือเส้นสองร้อยที่ดีเนี่ยมันควรจะแตะแล้วไปเลยหรือไม่ก็ใกล้ๆแล้วก็เด้งขึ้นไปเลยแต่การย่ำแบบนี้สองรอบเนี่ยผมก็ใจคอไม่ค่อยดีนะคุณใหม่
นะ แหมมีโอกาสนะท
ไม่ค่อยชอบเลยเออี่ไม่ค่อยชอบเลย
จะลงมา
ครับไม่ค่อยชอบ
อืม
แต่จะบอกว่ามันมีอย่างนี้มีทรอน ทรอนเนี่ย กับเส้นสองร้อยนี่เขายังอยู่ดีๆเลยนะเขาไม่แตะนะครับ
อืมมาไม่ถึงนะ
มีบี เอ็นบี บี เอ็น บี นี่คืออยู่เส้นห้าสิบ
ครับ
Solana นะครับอยู่บนเส้นสองร้อยนะแต่แต่ย่ำมาสองครั้งแล้วอันนี้ก็ภาพนี้ก็
แตะมาสองครั้ง
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
มีโอกาสอืมอืม
อืม แต่จะบอกว่าที่เหลือทั้งหมดเลยเนี่ยนะ มันอยู่ใต้เส้นสองร้อยหมดเลยนะ ไม่ดีแล้วนะ
อืม
เออ
โอ้มันก็เหมือนขึ้นไปแตะแล้วก็ลงมานะทั้งนั้นเลยนะ
อ่ามันมีอีทมีอีท มีอีทยังอยู่บนนะครับ
อ่าอีทยังโอเคอยู่
เออ ต้องถือว่าอีทอีทยังอยู่บนเส้นสองร้อยนะ อ่านอกนั้น
อ่า
พอลงมาข้างล่างนี่คือไปหมดแล้วนะครับ
หายหมด
ไปหมดไปหมด เนี่ย แย่แล้ว ครับ
จริงๆดูกราฟมันก็เหมือนเป็น pattern ที่ รู้กันดีเลยนะเนี่ยจริงๆแล้ว
คือตอนนี้สถานการณ์ crypto เนี่ยพี่ใหญ่เราเนี่ยอยู่ที่เส้นสองร้อยแบบแบบไม่ค่อยสวยเลย นะครับ
อืมขนาดพี่ใหญ่ยังเอาตัวไม่รอดนะครับเนี่ย
แล้วก็อีกตั้งหลายสิบเหรียญก็คือ ต่ำสองร้อยไปหมดแล้วใช่ป่ะ ก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับ
ครับอืม ก็มีโอกาสนะ
เออ มา ส่วน MicroStrategy ก็ไม่ดีหรอกครับหน้าตานี้มันถือว่าไม่ดี
อื ม
ครับ
ใช่ครับผม
เนี่ยสามเส้นเรียงเนี่ย
คิดว่าไงดีเนี่ยคุณตั้งเอ้ย
ยี่สิบ ห้าสิบสองร้อยเรียงนี่มัน
ลงมาแล้วสิ
strong trend แล้วนะ <laughs> ใช่ไหม
ต้องต้องต้องเห็นนะเนี่ยจริงๆอ่ะ
ครับ strong trend ขาลงนะครับอันนี้คือถ้า
ใช่ครับผม
ถ้าจะหลอกก็หลอกกันตรงนี้เลยแล้วขึ้นไปเลยนะแต่ถ้าไม่หลอกเนี่ยลงจริงนะ ครับ
อ่าใช่ครับ ไปนู่นอ่ะ อันนี้ลงมาหลักสองร้อยเลยนะคุณตั้ง
อ่าสองร้อยกลางๆเป็นเป็นเป็นที่หมายถัดไปครับ
ใช่ เอาเรื่องนะ
ครับเอาเรื่องครับเอาเรื่อง
อืม ต้องรีบ สัปดาห์หน้าต้องคิดนะ
อืม ทองคำ
ทองคำครับ
ทองคำที่วันนั้นเราคุยกันไว้ว่ามันเป็นสัปดาห์ที่เจ็ดติดต่อกันแล้ว นะ สัปดาห์ที่ผ่านมาคือ
ครับ
ที่แปดที่ขึ้นต่อนะครับ แปดบาร์แล้วนะแปด
อ่า
bar weekly นะครับ แล้วก็เส้นคู่ขนานที่เราลากไว้เนี่ยทะลุเลยนะเนี่ยโอ้โหแบบสุดยอดเลย
ใช่ครับผม
ดีว่าไม่ไป short มัน
มันก็ นี่มันก็จะขึ้นต่ออีกแล้วเนี่ย
โอ้โห
กลัวไปหมดเลยเนาะครับนะคุณตาม
อืม silver
ทองคำเนี่ยแต่มันก็ขึ้นไปจน เออ
silver นี่คือคราวนี้
ยังไงก็อย่าไปสวนแล้วกัน
อย่าไปสวนนะ all time high จริงๆแล้วนะ
ใช่ครับ
silver นี่ all time high นะครับ
นะ
เลิกเลิกดูเขาแล้วนะถ้ามีก็ถือไป เออไม่มีก็
มีก็ถือไปครับ
ไว้รอบหน้าครับ
ใช่
อ้อย
มันก็
เนี่ยคุณไหม เส้นยี่สิบ ห้าสิบ สองร้อยขนานกันอย่างเงี้ย strong trend
อ่า โอกาสลงมาเรื่อยๆครับ
ครับครับครับ ก็คงมันก็มีแนวต้านของมันอยู่โซนนี้แหละนะ แล้วก็
อืม
ปิด Daily ตัววันศุกร์แบบ Topping Tail นะครับเรียกว่า Bottoming Tail ก็เป็น bullish
ดูปิดสวยเนาะปิดเหมือน
เล็กๆครับครับ
กับว่ากลับขึ้นไปนะครับคุณตั้ง
ครับครับเป็น bullish เล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
อ่า ดี เอ็กซ์ วาย ผมว่า ดีเอ็กซ์
นะ
วาย รุ่นนี้สวยนะเนี่ย คือถ้าเราลากเราลากเส้นเนี้ย เนี่ยเขารับอยู่นะ
นะ
ครับ
มีโอกาสฟื้นตัวนะ
มีโอกาสฟื้นครับมีโอกาสฟื้น
อืม
หุ้นอเมริกาเป็นยังไง
อ่ะดูข้างนอกอ่า
ครับ
ดาวโจนส์เนี่ยครับเริ่มเลย
อ่ะมาได้
อืม อ่า มีพักกันบ้างแล้วมะ
อืม
<laughs>
มัน
นะ
โห ไม่รู้เขาเลย เอาแต่ขึ้นเอาแต่ขึ้นพูดไม่ถูกเนาะไป
ใช่ครับผม
เอาไงก็เอาแต่นี่ก็คือลงแล้วแฟลกนะ ถ้าใจผมก็ยังมองลงนะ
เออ
เออ ลงแฟลกเพื่อลง ถ้าใจผมนะเดาว่าลง อืม
เออ
ครับ เพราะถ้าเวลามัน
น่าจะบ้างนะครับ
อยู่ที่เส้นห้าสิบอย่างเงี้ยอยู่แล้วไม่ไม่เด้งขึ้นไปเลยอ่ะใช่ไหม อยู่แล้วอยู่นานอย่างเงี้ยมักจะไม่ค่อยรอดหรอกอยู่ที่ resistance นี้แต่มันแต่มัน
ครับ
อยู่นานแล้วผมถ้าใจผมนะผมก็จะเดาว่า เดี๋ยวลงน่าจะลง
อืม
เดาเล่นๆนะครับ
ขัดขัดหน่อยนะหุ้นอเมริกาเนี่ย
ครับ
<laughs> ครับผมอืม
ตลาดโลกก็เป็นประมาณนี้นะครับ
อ่ะ
เอ๊ะเราดูหังเซ็งยัง
ครับผม
อ่ะมา เนี่ยเนี่ยคุณใหม่เนี่ย
อ่า หกแห
คือ คือไปอยู่เส้นห้าสิบนานๆอย่างเงี้ย แล้วจะเด้งขึ้นก็ไม่ขึ้นเนี่ย
ลงไหม
แนวโน้มมันน่าจะลงมากกว่า
เออ
ครับ
ใช่ครับ
อืม
โอกาสที่จะลง
อืมอืมอืมครับ
อืม
Daily ก็ Divergence นิดๆนะครับ Divergence นะ
พร้อมเลยนะพร้อมลงอ่า
ครับ ครับ
ครบองค์ประกอบเหมือนกัน
อืมอืมอืม
อืมหกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
โอเค ครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ครับผมในตลาดโลกโอเค
อ่ะงั้นถ้าเพื่อนๆสนใจตัว เค ที นะครับตอนนี้อยู่ในตลาดสิบตัวเลยก็
ครับ
ตามนี้นะครับ
โอเคครับผม
อ่ะงั้นพวกเรา ตอนนี้เรามีเท่านี้นะครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ